ฝนก็กำลังจะมา วันนี้ 371 ได้ดีเซลเป็น Alstom 4116 ไปแล้วค่ะ ทะลุตู้หลังเลย 356 ค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวจะติดเข้าไปในหัวลำโพง ข้างในลากกันไปไหน ปู่ GEK 4041 ค่ะ วันนี้เข้ามาทำสับเปลี่ยน โอ้ สวยงาม ที่ออกไปก็จะเป็นของ 356 ที่เข้ามาเมื่อกี้ โอ้ คันนี้ 1111 เลย สักพักแล้วไม่เห็น หมายเลขสวยมาก ปู่ 4010 ค่ะ ที่เคลื่อนอยู่หน้าโรงรถจักร โอ้ รถดีเซลรางจอดเต็มเลย วันนี้ปู่ลากเร็ว ยังไม่มีหัวดีเซลเข้ามาทำ201 เมื่อกี้เหมือนพ่นน้ำด้วย ปู่ 4010 ค่ะ เข้ามา ลาก เป็นรถดีเซลราง เช้าๆนี้ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง ไม่ทันน่ะ ไม่ได้ได้ไหมคะ ไม่ทัน ไม่ทันค่ะทุกคน น้าผ่านหน้าพอดีเลย อัลสตอม 4128 ค่ะ ทำขบวน จะได้มากออกมาไม่ทัน สักพักหนึ่ง น่าจะได้ไปกับขบวน 313 กรุงเทพชุมทางบ้านภาชี วันนี้ก็คงได้นั่งรถเมล์ ที่เห็นอยู่หน้าโรงรถจากเป็นอัลสตอม 4116 ค่ะ ลากแดวูไปทิ้งไว้ แล้วนาก็เข้าไปในโรงจอด ขบวนธรรมดาที่ 383 วันนี้นั่งรถไฟ 2 ขบวนในเวลาไล่ๆกันก็คือ 313 แล้วก็ 383 ผ่านหัวหมากแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย มาดูขบวนธรรมดาที่ 276 ค่ะ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่สถานีหัวหมาก หนาแน่นอนค่ะ อัลสตอม แต่มาดูว่าเป็นหมายเลขอะไร ที่รอส่งเอกสาร
สถานีหัวหมาก ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวหมากโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 276 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกไปทางสถานีของท่าน ขึ้นโดยสารบนขบวนรถให้ถูกต้องและ
นาไปแล้วค่ะ 4136 อัลสตอมวันนี้ทำขบวนธรรมดาที่ 276 มาจากด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ